ลงสตาร์ทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะๆอรทัยเบิกฟ้า ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกป้า
อรทัยเบิกฟ้า
แน่นอน หมุนตัดตองเป็นบั้งไฟที่บินได้สูงครับ อรทัยเบิกฟ้า โยขึ้นเบิดขึ้น นี่ละมองมันจะได้เวลาเพิ่ม
มองว่าเปรียบมู
หลาก หลากไปลางไป การวางหางเริ่ม อรทัยเบิกฟ้า หัวไฟกะแย้มกับเปิดได้ครับเปิดหน่อยๆหางดี
หางดี
วางหางแบบนิ่มๆใส่หัวพุทธโยกตัววนตีเป็นวงแคบๆ อร
ร้อยแปดสิบผ่านไปอรทัยเบิกฟ้า
โยกมาเป็นหัวด้านขวาหางกัน
อรทัยเบิกฟ้าน่าจะหวานเจี๊ยบนะครับ
กำลังอีกสองวันครับจะลงมากระทบป่าสี เข้านะครับกับต้นโหนพี่น้องมองตำแหน่งต้นโหนครับ สามร้อยพันบาท
สามร้อยผ่านไปแล้วนะครับอรทัยเบิกฟ้า
ขอเปิดต้องเกียรติ อรทัยเบิกฟ้า
ดีนะครับ
อันนี้